ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงวัดสนามเหนือ ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ เพื่อมาดูมันสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของริมตรงเขื่อน ปากเกร็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับระดับน้ำนะครับก็ขึ้นสูงนะครับ ขึ้นมาถ้าจะเห็นตรงบันไดนี่ก็คือขึ้นมา เหลือบันไดสองขั้นนะครับ ตรง ก็เหมือนกับว่าหลาย ๆ ที่หรือบ้านที่อยู่ข้างๆนะครับทั้งวัดและบ้านคนนะครับ ก็มีการวางกระสอบทรายเพื่อ ป้องกันน้ำท่วมนะครับก็ป้องกันน้ำที่จะไหลเข้านะครับ แล้วก็มีป้ายประกาศเตือนนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ ระดับน้ำนะครับของบริเวณอำเภอปากเกร็ดนะครับ น้ำก็ เริ่ม เข้ามาขังนะครับ บริเวณใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ ทาง ชาวบ้านนะครับ ก็จะมีการนำสูบมาติดตั้งนะครับ เพื่อสูบน้ำออกไปจากบริเวณหน้าบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีแค่เขื่อนกั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับจะมีป้ายนะครับ เตือนผู้ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กรณีเกิดน้ำท่วมนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับขนของขึ้นไว้บนที่สูงในนี้นะครับ จะมีป้าย เตือนอยู่นะครับ ครับขณะที่กรมทางหลวงนะครับ ก็รายงานความเสียหายของถนนหนทางนะครับ ในหลายๆจุดนะครับ ซึ่ง ถนนหนทางก็ยังเสียหายบางจุดก็ยัง สัญจรผ่านไม่ได้นะครับ ในจุดที่มีน้ำท่วมนะครับ ซึ่งหลายจังหวัดก็ยังน่าห่วงนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดขอนแก่นนะทางเหนือก็มีกำแพงเพชรนะครับ